เพื่อนมากินแกง มะเขือ ใส่เนื้อเนื้อใส่มะเขือ รอแป๊บหนึ่งกำลังอุ่นอยู่ แกงมะเขือใส่เนื้อแกงเนื้อใส่มะเขือก็ว่ากันไป เจ้าอร่อยเลยนะนี่ รู้จักมาสิบกว่าปีแล้ว ปาริดากินประจำไม่แกงกินเองอ่ะเขาแกงได้อร่อย อุทัยทิพย์นะคะ มาทานแกงเนื้อกับปาริดานะคะ เออเขาเรียกแกงเผ็ดหรือเปล่าเนี่ย แกงเผ็ดเนื้อ อืม ใส่มะเขือ เขาแกงอร่อย เพราะว่า เขาไม่เคยใส่กะทิใส่กะทิกล่องนะเขาบอกว่าเขาใส่แต่กะมะพร้าวขูดอ่ะเออกะทิสดๆอืม ถึงว่าอร่อย เราไม่ต้องทำกินเลยอ่ะเพราะว่าอะไรต้นทุนสูงเกิน เขาทำได้เป๊ะมากเลย เนื้อขนาดเนี้ย เขาขายห้าสิบบาท อืมเขาถามว่าตักเท่าไหร่คะห้าสิบหกสิบ เราก็บอกว่าเออ เอามาห้าสิบอ่ะ แต่ก่อนเนี่ยปาริดาไปซื้อก็ราดไงราดสองอย่างอะไรเงี้ย เขาทำกับข้าวหลายอย่างมากเขาจะมาขายตอนเย็น ตรงพระโขนงเนี่ยค่ะ สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด นะ เป็นอ่า street food in Bangkok สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดอืม นะ อุ๊ย ร้อนอะไอ้ที่คนๆอยู่นี่คือมันร้อน อืม วันนี้กินแค่นี้พอแล้วนี่เยอะแยะ ถ้าได้ออกไปข้างนอกอ่ะจะได้กินอาหาร ที่เขาทำขายแบบเจ้าอร่อยอร่อยประจำย่านนี้อ่ะ ไม่ต้องทำกินเอง แต่ถ้าพวกยำเนี่ยทำกินเองคุ้มกว่า ชอบเลยปาริดาเนี่ยไอ้มันๆเนี่ย นะ ร้อนอะ ตักมาราดราดไว้ก่อน ตักมาราดไว้ก่อน จะได้เย็นเนาะ อืม ร้านขวัญใจชาวบ้าน อืม ร้อนร้อนไม่ใช่เผ็ดนะ <laughs> ก็ทำรสชาติกลมกล่อมพอดี นัว หอมกะทิมาก หอมอร่อยว่างั้นน่ะนะ อืม แต่มะเขือนี่ยังร้อนมากกินไม่ได้ Life in Bangkok. This is the beef curry, Thai curry, beef with coconut milk นะ ก็ถือโอกาสลาเพื่อนๆไปเลยนะ ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชมนะ ขอให้ได้รับความสุขความเพลิดเพลินนะคะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.